สวัสดีอีกครั้งนะคะ วันนี้สังคมนะคะ เจอกันในเรื่องของคุณค่าทางวัฒนธรรมที่แตกต่างกันระหว่างกลุ่มคนในสังคมไทยนะคะ วัฒนธรรมไทยเป็นสิ่งที่ดีงามที่สะท้อนให้เห็นถึงวิธีการดำเนินชีวิตของคนในสังคมนะคะ ถึงแม้ว่าวัฒนธรรมไทยในแต่ละพื้นที่จะมีความแตกต่างกัน แต่ก็เป็นสิ่งที่มีคุณค่าต่อการดำเนินชีวิตของคนในสังคมไทยนะคะ ประโยชน์และคุณค่าทางวัฒนธรรมที่แตกต่างกันนะคะ เมื่อมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน มันย่อมมีคุณค่านะคะ อย่างแรกเลยเป็นเครื่องมือสำหรับยึดเหนี่ยวจิตใจในการประพฤติปฏิบัติตาม วัฒนธรรมของคนในกลุ่มในสังคมกลุ่มเดียวกันนะคะ เกิดความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นด้านภาษา การแต่งกาย ศาสนพิธี ขนบธรรมเนียมและประเพณีต่างๆนะคะ และเมื่อคนในแต่ละสังคมเมื่อไปอยู่กันต่างถิ่นนะคะ เมื่อเจอบุคคลที่อยู่ในท้องถิ่นเดียวกัน หรือในภาคเดียวกันกับตนเองนะคะทำให้เกิดความรักความเข้าใจและเกิดความช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ และประการสุดท้ายของประโยชน์และคุณค่าก็คือ ช่วยให้เกิดการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน สังคมไทยแต่ละกลุ่มมีความแตกต่างในด้านต่างๆ ดังนี้นะคะ ความแตกต่างด้านภาษานะคะในภาคเหนือภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคใต้นะคะ แต่ละภาคใช้ภาษาไทย แต่ว่าแต่ละภาคมีความแตกต่างกันในด้านของสำเนียง ในด้านของเสียงที่ออกมานะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าคิดนะคะ คิด ภาคเหนือจะบอกว่าคิดนะคะ อีสานก็คือคิด คึดนะคะ ภาคใต้คิดเหมือนกัน หรือคำว่าช่วย ภาคเหนือโจ้ย จ้วยนะคะ อีสานซอย ซอยข่อยแน่นะคะ ภาคใต้ก็ช่วยนะคะ หรือคำว่าโกหกนะคะ ภาคเหนือขี้จุ อีสานก็จะบอกว่าขี้ตัวนะคะ ภาคใต้จะใช้คำว่าขี้หก แต่ว่าภาษาถิ่นแต่ละภาคนะคะ มันจะมีเอกลักษณ์ จะมีความน่ารักแต่ในตัวของมันเองนะคะ ภาคเหนือก็จะมีความอ่อนช้อยในการพูดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าช้อนนะคะ ภาคกลางใช้คำว่าช้อน คือภาษาไทยมาตรฐานนะคะ ภาคเหนือจะใช้คำว่าจ้อน <laughs> นะคะ ภาคใต้ใช้คำว่าช่อน จะสั้นๆนะคะหรือฟักทองนะคะ ภาคกลางเราก็จะเรียกฟักทอง ภาคอีสานจะเรียกบักอึ หมากอึ นะคะภาคเหนือจะเรียกมะฟักแก้ว ส่วนภาคใต้เขาจะเรียกว่าน้ำเต้านะคะน้ำเต้าของภาคใต้คือฟักทองของเรานี่แหละนะคะ หรือ คำว่าคิดถึงนะคะคิดถึงภาษากลางฉันคิดถึงเธอจังเลย ภาคใต้จะใช้คำว่าหวังเวิร์ด อีสานใช้คำว่าคิดฮอด นะคะภาคเหนือใช้คำว่ากีเติง ความแตกต่างด้านศาสนานะคะไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนที่อยู่ในแต่ละภูมิภาคของประเทศไทยนะคะ แต่ว่าประเทศไทยส่วนใหญ่ศาสนาที่คนนับถือมากเลยก็จะเป็นศาสนาพุทธนะคะแต่ว่า ศาสนาทุกศาสนานะคะ หลักปฏิบัติเนี่ยจะแตกต่างกันแต่ว่าจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือ อยากให้เกิดความสันติสุขนะคะอยากให้เกิดความ สบายใจนะคะไม่มีทุกข์ใจนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะศาสนาไหนก็ตามนะคะมีจุดมุ่งหมายก็คือ อยากให้ทุกคนเป็นคนดีทั้งหมดนะคะ ความแตกต่างทางด้านการแต่งกาย นะคะคนไทยในแต่ละภูมิภาคมีการแต่งกายที่แตกต่างกันนะคะ ชุดพื้นเมืองตามท้องถิ่นของ แต่ละภาคนะคะ เช่น คนภาคเหนือก็จะมีชุดที่บ่งบอกว่านี่แหละชาวเหนือนะคะภาคกลางก็จะมีชุดที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง นะคะ ความแตกต่างทางด้านการละเล่นพื้นเมือง นะคะมันก็จะแตกต่างกันไปตามแต่ละภาคเช่นภาคใต้ก็จะมีหนังตะลุงมโนราร้องเงงนะคะภาคเหนือก็จะมีแสดงฟ้อนเล็บ นะคะฟ้อนเงี้ยวภาคอีสานก็จะมีโปงลางหมอลำเซิ้งนะคะ ภาคไหนอีกเนี่ยภาคกลางก็จะมีลำตัดมีกลองยาวนะคะ ความแตกต่างด้านอาหารนะคะในแต่ละท้องถิ่นจะมีวิธีการปรุงอาหารที่เป็น วัฒนธรรมที่สืบทอดกันต่อมา ต่อกันมาช้านานแล้วนะคะ แต่ละภาคจะมีอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะเช่นภาคเหนือก็จะมีน้ำพริกหนุ่ม แคบหมูนะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีส้มตำมีปลาร้า ภาคกลางนะคะกุ้ง2ตัวโดดเด่นนะคะ ก็จะมีต้มยำกุ้งนะคะ ภาคใต้ที่จะเป็นเอกลักษณ์เลยก็คือมีอาหารเป็นอาหารที่มีผักเยอะนะคะ ผัดกุ้งใส่สตอแกงไตปลาแกงเหลือง นะคะน่ากินทั้งนั้น ไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนของไทยนะคะ วัฒนธรรมมีคุณค่าและมีประโยชน์นะคะ เราควรจะ ศึกษาความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมของกลุ่มต่างๆในสังคมไทยนะคะ แล้วช่วยกัน บำรุงรักษาไว้ นะคะ วันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ก่อนจากกันนะคะ ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพของตัวเองกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ